สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นงานติดตั้งแก๊ส Nissan Almera หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้เข้าร่วมโครงการ PT Transfer แสน Save นะครับ นี่อันนี้คันแรกของโครงการทางผมนะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นชุดของ เอ ซี Auto Gas นะครับผมถ้าเป็นในเซตที่หน้าเพจของเราก็จะเป็นเซตที่สองนะครับกล่อง อี ซี ยู เอ ซี Stack สองร้อย Go Fast นะครับ ตัวหัวฉีดฮาน่าหม้อต้ม เอ ซี อาร์ ศูนย์ สอง นะครับอันนี้เป็นภาพรวมห้องเครื่องก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เน้นงานโล่งๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง ของ Nissan March กับ Almera เนี่ยผมจะแนะนำเป็นหัวฉีดเดี่ยวนะครับจะติดตั้งอยู่ด้านหน้า นี่นะครับนี่คือหัวฉีด จะเป็นหัวฉีดเดี่ยวแยกในแต่ละสูบนะครับเพราะถ้าใช้หัวฉีดรางเนี่ยตัวรางเนี่ยมันจะต้องขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ รางเนี่ยจะมาอยู่แถวๆเนี้ย นะครับถ้ารางมาอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ยมันจะดูมันจะดูแบบ รกนิดนึงเราก็เลยเอาเป็นหัวฉีดเดี่ยวได้ฉีดได้เรื่องได้ฉีดใกล้ด้วย นะครับแล้วก็อยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็เรียงกันไปสามสูบนะครับรุ่นนี้มีสามสูบ นะครับผมติดตั้งตรงนี้ ส่วนหม้อต้มนะครับก็จะเป็น เอ ซี อาร์ ศูนย์ สอง ติดตั้งไว้ด้านหลังเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้ท่อทางก็เดินให้เรียบร้อยนะครับตัวกรองหม้อต้มจะอยู่ตรงนี้ที่มีคำว่า in อยู่นะครับเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับส่วนกรองแก๊สอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้กรองแก๊สในชุดของ พี ที เนี่ยเขาจะให้เป็นกรอง Vertex มาจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้นะครับอัปเกรดจากในชุดเนี่ย ชุดเดิมๆของเราให้เป็นถังแคปซูลใช่ไหมฮะแต่คันนี้นะครับเขาติดตั้งเป็น ถังโดนัทนะครับขนาด ห้าสิบสี่ ลิตรนะครับติดตั้งในหลุมยางอะไหล่แบบนี้ ใน Nissan Almera เนี่ยใส่ได้ถึงห้าสิบสี่เลยนะครับเพราะว่าท้ายค่อนข้างกว้าง นะครับแล้วก็ นี่ multivalve นะครับผมใช้เป็น Tomasetto นะฮะ ตัวนาฬิกาแก๊สจะเป็นดิจิตอลนะครับของ เอ ซี มาเนี่ยครับถัง Magnate นะครับถังไทย multivalve Tomasetto ของอิตาลีนะครับ หัวเติม เติมอยู่ด้านหลังด้านล่าง นี่ฮะ นี่จะเป็นหัวเติมนะครับผม หัวเติม คันนี้จะไม่ได้อัปเกรดพวก กรองก่อนเข้าถังกับกรองด้านหน้านะครับผมก็ จ่ายอยู่ที่ สองหมื่น สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับในเซตนี้รวมอัปเกรดถังรวมอะไรไปแล้วลูกค้าจ่ายเบ็ดเสร็จแค่นี้นะครับจากราคาเต็มเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ จะลดลงมาเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ